โอ้ มีไซเลยนี่ครับนี่ เป็นปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ บ่ทันใส่เบ็ดแล้วอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มาพ้อกับสิงโตในช่องโตสิงโต CHANNEL ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มาปักเบ็ดใส่เบ็ดครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อหมานครับ ครับผม ออกหมายมามื้อนี้ก็เป็นหมายตีนน้ำแก่งครับพี่น้อง เป็นป่าหนามครับ ครับผม พอดีขี่รถกายมาผ่านมา แล้วก็เมื่อเช้านี้สิงโตมาเก็บไส้เดือนครับ เห็นปลามันบ่อนดีครับ ก็เลยสิมาลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีโตบ่เนาะครับเนาะ ครับผม จั่งใดก็มื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง แดดร่มลมตกแล้ว สิค่ำแล้ว ไปใส่ก็สิเตรียมโคมไว้พร้อมครับพี่น้อง พอดีมันซั่วสิยายเบ็ดแล้วใส่แล้วก็สิมืดพอดีครับ ครับผม จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีแต้มมีโตใส่ใหญ่พี่น้องเบิ่งคือเก่าบ่เนาะครับเนาะ ครับผม จั่งใดก็ไปลุ้นกันครับ สำหรับเบ็ดมื้อนี้ก็เป็นเบ็ดชุดเก่าครับพี่น้อง เป็นเบ็ดชุดเก่า ชุดหมาน ชุดหาอยากหากินครับ บ่ทันได้เปลี่ยนตะขออยู่ เปลี่ยนล่าสุดก็ใส่ได้ประมาณสองเทื่อสามเทื่อครับพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับ เบอร์ตะขอ ตะขอก็เป็นเบอร์ ตะขอเป็นเบอร์ 13 ครับ ใส่ใหญ่แหน่จักหน่อย เพราะว่าไส้เดือนสิงโต เป็นไส้เดือนใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ใส่กะคุมาเลยครับพี่น้อง ไส้เดือนใหญ่ เพราะว่าสิงโตมาเก็บมื้อเช้ามันเป็นไส้เดือนทามครับ ขี้ไก่เดือนทาม นี่ครับ รุ่นใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่อยู่เลยครับพี่น้อง ดวงเบ็ดเบอร์ 13 นี่ก็ยังน้อยสำหรับไส้เดือนรุ่นนี้อยู่ครับ แต่ก็พอใส่ได้ครับพี่น้อง เฮาก็ตัดเอาครับ จั่งใดก็ได้ จั่งใดก็ไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิมีแต้มมีโตใส่ใหญ่พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะครับเนาะ ครับผม ไปใส่เบ็ดกันเลยครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานแรกครับ ใส่เบ็ดบ่ทันได้แล้วเลยครับ นี่ครับ เบ็ดเหลืออยู่ประมาณ 20 หลังนี่ครับ ใส่บ่ทันแล้ว หันกลับมา หลังถัดที่ใส่ล่าสุดนี่ครับ มีปลากินแล้วครับ เหมือนมีอาการครับพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ ตะวันหักตึง โอ้ มีโตครับพี่น้อง มีโตครับ มีไซพร้อมครับพี่น้อง ปาดโธ่ โอ้ พี่น้อง เป็นปลาดุกครับ ไซใหญ่เลยครับนี่ ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามานำ ว่ามันรอบยามจั่งสิย่าง จั่งสิถือมานำนี่ครับ ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่งามๆเลยครับ แต้มแรกครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ทันแล้ว มันมานครับ ครับ มาเบิ่งแต้มที่สองครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ทันได้แล้วอีกแล้วครับ อ้าว มันจะมี อ้าว นี่ครับพี่น้อง ฮึบ เป็นปลาดุกครับ ใส่สวยๆแล้วครับนี่ บ่ทันได้กลับอยู่ อย่าใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เอา แต้มที่สองครับ มาเบิ่งแต้มที่สามครับพี่น้อง โอ้ บ่ทันใส่เบ็ดแล้วอยู่ครับ ได้ยินเสียงปลาติดเบ็ดครับ เลยงอขึ้นมาเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อ โดดจากเลยบางอย่างนี่ ใส่งามๆครับนี่ ปลาค่อใหม่ครับ แต้มที่สามครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ขออนุญาตเก็บครับ ใส่เบ็ดกันต่อครับ ครับพี่น้อง มายามเบ็ดนำกันบาดทีนี้ สิงโตใส่เบ็ดแล้วแล้วครับ มาเบิ่งผลงานในรอบแรกเลยครับ เป็นปลาอิหยังครับ มีอาการครับพี่น้องหลังนี้ โอ้ มีไซส์เลยนี่ครับเนี่ย เป็นปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกไซส์สวยเลยครับเนี่ย ครับ ใส่งามเลยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งเหยื่อ ใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนใหญ่ มันบ่หล่อนไวครับพี่น้อง ปลาน้อยก็กินยาก ปลาเฮาก็จะได้ตัวงามๆครับ แต้มแรกในรอบแรกครับนี่ครับ ไปลุ้นกันยาวๆเลยครับ โอ้ ครับ รู้สึกว่าสิเป็นปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงครับพี่น้อง ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงครับ ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหลาด ตัวใหญ่เติบอยู่ครับเนี่ย ปลากระทิง ปลากระทิง โอ้ กินเลิกพร้อมครับพี่น้อง โอ้ คือสิได้ตัดครับเนี่ย หลังนี่ คันกินนี่พอๆปานกันกับปลาไหลเลยครับซุมนี้ ขออนุญาตเก็บครับ ลอยองลงอยู่ครับ โอ้ มีไซส์ครับพี่น้อง ปลาดุกครับ เป็นปลาดุกครับ โอ้ หลุดซ้ำครับพี่น้อง โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง นะ บ่เป็นหยังครับ ไปแก้มือบ่ครับพี่น้อง อีใส่ครับ แก้มือใส่หน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง ที่แก้มือใส่หน่อยครับ โอ้ เสียดายตัวเมื่อกี้ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาดุก สงสัยมันกินตะดนแล้วครับ ช่วงใส่แรกๆกันครับพี่น้อง เสียดาย บ่เป็นหยังครับ ตัวใดได้ก็เอา ตัวใดอยู่ก็เอาครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ก็เกือบหลุดแล้วเนี่ยครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปเลยครับ เบิ่งอีกหนึ่งผลงานครับ โอ้ ลืมนะครับ ทุกใส่งามเลยครับ รอบแรกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับ โอ้ คันเบ็ดเปียกเลยครับ เป็นปลาหยังครับ เป็นปลาดุกครับ ใส่งามๆเลยครับปลาดุก ใส่สวยๆครับ ผลงานแรกในรอบที่ 2 ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับ ปลาดุกใส่งามๆ ไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง กระหางครับพี่น้อง เป็นปลาดุกครับ ไป เป็นไหมพี่น้องผมครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ใส่งามๆครับพี่น้องรุ่นนี้ ฮกแหน่จักหน่อยครับหมาย อากาศเย็นดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่อ้าวบ่หยังครับ บ่ได้เอาคีมมาครับพี่น้อง แต่ก็พอหักได้อยู่ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง ยังเบ็ดอยู่ประมาณ 30 หลังอยู่ครับ ครับพี่น้อง บัดนี้สิงโตสิพาพี่น้องมาเก็บเบ็ดกู้เบ็ดครับพี่น้อง เพราะว่ารอบที่ 2 เมื่อกี้ได้ปลาดุกสองโตครับพี่น้อง ปลาบ่กินเบ็ดครับรอบ 2 ในรอบที่ 3 นี่ก็สิเก็บกู้เมือบ้านเลยครับพี่น้อง ปลากินแต่ช่วงหัวแลงครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆ ช่วง 6 โมงหาทุ่มหนึ่งนี่ครับ ปลาสิกิน ช่วงรอบแรกแล้วว่าถ้าไปครับ ปลามันกินดีครับ จั่งใดไปลุ้นกันในรอบนี้ครับพี่น้อง สิมีผลงานแต้มบ่นะครับเนาะ ปลาดุกมีไซส์ครับพี่น้อง พันหญ้าแล้วเนาะบาดนี้ ลาวเลยครับพี่น้อง ลาวขึ้นมาเลย ย้านประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครับ หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ตัวงามครับนี่ น่าจะบ่แม่นปลาดุกนามั้งครับนี่ สีจั่งซี้ รัสเซียคือบิ๊กอุยพวกนี้ครับ รุ่นนี้ เป็นแต้มที่ 2 แล้วครับ แต้มแรกสิงโตบ่ได้ถ่ายครับ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งครับ แต้มแรก ตัวนี้เป็นแต้มที่ 2 ครับ ไป จั่งใดไปลุ้นกันครับ ในรอบเก็บเบ็ด เหลือเบ็ดอยู่ประมาณ 20 หลังครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้สิงโตก็เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มัดใส่ท้ายรถเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานจักหน่อยหนึ่งครับ ก่อนสิเข้าเมือบ้านครับ ก็ถือว่าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ครับพี่น้อง ปลารอบเดียว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลารอบหนึ่ง ยามรอบหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ยามสามรอบ รอบที่สามเก็บก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับพี่น้อง ก็มีปลาดุกไซส์ใหญ่ๆอยู่ครับสองตัว นอกนั้นก็เป็นไซส์งามๆครับ ปลาเข็งแหน่ ปลาขาว มีปลาหลาดพร้อมครับ สิงโตเข้ามาบ้าน สิงโตสิเทคให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ครับผม จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมสิงโตปักเบ็ดในมื้อนี้ครับ ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง หมายมันหก หมายมันหก แล้วบาดมันน้ำมันเพิ่งบกลงไปนะครับ ย่างยากแหน่จักหน่อยครับ สองรอบสามรอบ เมื่อยแย่ๆเลยครับพี่น้อง จั่งใดก็สิลาพี่น้องไปแล้วนะครับ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สิงโตแหน่เด้อครับ สำหรับคืนนี้มื้อนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ